นี่คือเรื่องของพรบ กู้เงินห้าแสนล้าน
อืม
แต่ว่าถ้าเพื่อไทยไม่ทำเรื่องนี้เนี่ยคุณหนุ่มเจ๊ง
ครับ
คะแนนนิยมเนี่ยมันจะ อันนี้แหละ
ครับ
และเพื่อไทยจะเอายังไง จะเดินหน้าก็ลำบากนะ
ถอย ถอยก็ไม่ได้นะไปลงหาชาวบ้านชาวบ้านก็ถามนายกเมื่อไหร่จะได้เงินดิจิตอลจะได้เงินดิจิตอลนายก
กลับไม่ได้
<laughs> ไปต่อก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้โอ
ไปไม่ถึง กลับไม่ได้ไปไม่ถึงใช่หรือไม่
้ ก็ต้องให้สภา ทางออกอยู่ที่สภานี่แหละ
เขาต้องหาทางลงถ้าจะลงอะนะแต่ผมเชื่อว่ายังไงเขาจะดัน
ครับ อืม
คือไม่งั้นมันจะเสียหาย เสียความเป็นเพื่อไทยอะคิดใหญ่ทำเป็นอะ
คือถ้ากฎหมายนี้ไม่ผ่านเข้าสภาไม่ผ่านนะ คุณเศรษฐานี่อาจจะอยู่ลำบากเลยนะพี่สำราญ
นี่นี่ไงนี่ไงที่มันจะโยงว่านายกหญิงคนที่สองอ่ะ นี่แหละมันชี้เป็นชี้ตายคุณเศรษฐาด้วยนะ
ใช่ สิ่งที่รัฐบาลคุณเศรษฐาต้องเจอเห็นบอกว่างบประมาณเตรียมที่จะเข้าพิจารณาและพอเปิดสภาและที่สำคัญเนี่ยนะฮะเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่สามารถจะเริ่มได้ในสมัยนี้เลยไหมฮะ
ได้ได้ครับนะฮะ
ได้เลยใช่ไหมฮะ
อันเนี้ยสี่เดือนสะเทือนรัฐบาลเนี่ยถูกถูกเพงเลยนะ
อ๋อนี่ ถูกเพลงเลยนะ
นะเราไปดูหลุมขวากกับระเบิดนะ
อ่าทั้งหลุมขวากทั้งกับระเบิด
โอ้โห สี่เดือนนะสมัยประชุมหนึ่งนะ
เออ
ปีหนึ่งสองสมัยประชุม
ครับ
สมัย ครั้งที่หนึ่งอ่ะประชุมไปแล้ว
อ่า
แล้วก็ปิดและสิบสองนี้ก็จะเปิดนะทีนี้
ครับ
กติกาทั่วไปคือสมัยก่อนนี่มันจะมีสมัยนิติบัญญัติ
อืม
ยื่นอภิปรายไม่ได้นะ
อืม
ตอนนี้กติกามันเปลี่ยนไปแล้วคุณหนุ่มนะ
ครับ
ได้
โหยื่นได้เลย
ปีหนึ่งได้อภิปรายได้ครั้งหนึ่งนะ
ครับ
เออ ทีนี้ปัญหาว่าฝ่ายค้านจะใช้บริการไหม
อ่า
มีพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมแล้ว
ครับ
นะ ในวันที่สิบสองเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเห็นนะนะ
ครับสิบสองนะสิบสองถึงเก้า
ที่เราเห็นเมื่อกี้นะ ใช่นี่นี่นี่นะ
นี่นี่นี่
ก็ออกมาหลายวันแล้วนะ
นี่นะ ครับ อ้าวถัดไป
ทีนี้ยังไงกติกานิดหนึ่งที่ผมว่าปีมีสี่สมัยเออปีสองสมัยนะ
ครับ ครับ
นี่เขาวางไว้แล้วนะคุณหนุ่มนะนี่ของสภานะ
อืม ครับ
ถ้าสภาครบเทอมสี่ปีนี่นะปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ถ้าอยู่ครบนะ
อ่า
อ่าเนี่ยสิบสอง นะ
ครับ
ถึงเก้าเมษายน
ครับ
สี่เดือน
อ่า
นะทีนี้ยังไงต่อ
ครับหลังจากนั้นปุ๊บก็ต้องไปดูว่า
เราก็ดูกันแหละครับนี่แหละครับ
ครับ
อันแรก ต้องมาเลยกฎหมายงบประมาณ
อืม
ไม่มีงบประมาณไม่ได้นะ รัฐบาลชุดนี้มันนี่ใช้ของเก่าอยู่นะ
โอ้งอนแง่นงอนแง่นปอแป้เลยนะงบประมาณอัดฉีดลงไม่ได้
อ่า ไอ้สามจุด สามจุดแปดล้านล้านประมาณเนี้ยนะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
เนี่ยเขามีไทม์ไลน์อยู่แล้ว
อืม
อ่าเราข้ามไปเร็วๆเลย
ครับ
นะ เขามีไทม์ไลน์สำนักงบเนี่ยทำไทม์ไลน์ให้รัฐบาลหมดแล้ว
อืม
วันไหนจะพิมพ์หนังสือเป็นงบประมาณวันไหนจะ ให้ครม.รับทราบนะ ปลายทางเนี่ยคุณหนุ่ม
ครับ
เดือนเมษายน
อืม
ถ้าไม่ผิดคิวนะ
ครับ
เมษายนนี่ถึงจะได้ ผ่านร่างกฎหมายนี้แล้วก็นำความกลับบังคมทูล
โอ้โห
ประกาศใช้นะ
หลังสงกรานต์เลยนะกว่าจะได้ใช้นะงบประมาณ
หลังสงกรานต์เนี่ยนะ ไอ้เส้นทางระหว่างขั้นตอนนี้นะ
ครับ
ก็สุดท้ายก็ว่ากันไปแหละกระบวนการทางรัฐสภา
ครับ ครับ
แล้วก็วุฒิสภานะครับ
ครับ
อันนี้เราให้ดูเป็นเร็วๆนะ
ครับ
งบประมาณก็คือศึกงบประมาณคือ กึ่งกึ่งศึกอภิปราย
อืม
เห็นไหม
มีใครเคยตกในศึกงบประมาณอภิปรายแล้วก็โหวตไม่ผ่านไหมฮะ
ในประวัติศาสตร์ลืมๆซะแล้วนะ
งบ
แต่ว่านั่นแหละครับ
ครับ
ถ้าฝ่ายค้านเข้มแข็งนะเชือดเฉือนแบบโอ้โห
ครับ
เลือดโกรกท่วมตัวอ้าวนี่อันหนึ่งนี่หนึ่งอันนะ
ครับ อ่า ครับถัดมา
ต่อไปอันนี้ก็โอ้โหคุณนม
เหนื่อยเลยทุกวันนี้
เหนื่อยไหม
ส่งคำถามให้กฤษฎีกาเนี่ยนะฮะยังมานั่งเถียงเรื่องคำถามกันตั้งนานนาน
เห็นว่าล่าสุดส่งไปแล้วนะ
ส่งแล้ว
ส่งคำถามหรือส่งร่าง
ส่งร่างครับส่งร่าง
คุณภูมิ
เอ้ยส่งคำถามส่งคำถาม
คุณภูมิธรรมว่าใช่ไหม
คุณเอ่อรัฐมนตรีช่วยอ่ะคุณจุลพันธ์
อ๋อ อ๋อ
นะฮะคุณจุลพันธ์ นะครับ
นะแล้วก็หลังสุดก็คุณภูมิธรรมก็มาย้ำว่าส่งแล้ว
ครับ ส่งแล้ว
พูดทำให้เข้าใจว่าส่งร่างแล้วด้วยนะ
ส่งคำถามเนี่ย
นี่นะแต่วันก่อนเนี่ยปรมาจารย์
อืม ครับ
นะทางกฎหมายกูรูเนี่ยนะ
ครับอาจารย์วิษณุ
อดีตเลขาธิการ นายก
อดีตรองนายก
อดีตรองนายกด้านกฎหมายอ่า
อดีตรองนายก ครับ
ก็แนะนำ
ครับ
บอกว่าควรจะถามสองขยักนะจะได้ safety cut
อืม อ่า
อันแรกคือถามว่าถ้าวิกฤตอย่างนี้จะเสนอแนวทางนี้นี่
ครับ
ทำได้ไหมถูกไหม
อ่าชี้ช่องชี้ช่องอ่า
ชี้ช่องนะเอาถ้าถูก
ครับ
จะได้เสนอร่างกฎหมายแล้วให้ตรวจอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
สองขยักแต่ผมดูแล้วคำชี้นำของอาจารย์วิษณุเนี่ยนะ
ครับ
เพื่อไทยไม่อิน ไม่รับ
ไม่รับ
คล้ายๆอยากเอาม้วนเดียวจบ
อ๋อ
นะ
อ่าถ้า
แต่ไม่ว่าจะเสนอ
พรกหรือพรบหรือไม่มีการนำเสนอต่อรัฐบาลจะถูกถล่มหนักทั้งขึ้นทั้งล่อง
อ่า ยัง ยัง ตอนนี้พรกนี่น่าจะจบไปแล้ว
เขาไม่เอา
เพราะไม่เพราะไม่ด่วนจริงนะ
ใช่
ขนาดพรบก็เถอะ
อืม
ก็
ไม่น่าจะผ่าน
ก็ลำบาก
คือเข้าสภาเนี่ยโอ้โหครับ
อาจารย์วิษณุเครืองามนี่เตือนเอาไว้ระวังนะนี่มาตราเก้าเนี่ยนะ
อ๋อ
จะผิดพรบวินัยการเงินการคลัง
อืม
คุณหนุ่มผมเคยนำเสนอมาแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะมาตราเก้าเนี่ยนะ มาตราเก้าวรรคสองเนี่ยคุณหนุ่ม
ครับ
ที่อาจารย์วิษณุว่านี่
ต้องไม่บริหารราชการแผ่นดินโดยมุ่งสร้างความนิยมทางการเมืองที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนในระยะยาว
อันนี้แหละมันจะเข้าข่ายไหม
ครม. ต้องไม่บริหารแบบนี้นะ
อันนี้ที่อาจารย์วิษณุบอกว่าคือประชานิยมไง
นี่คือเนติบริกรของรัฐบาลหลายๆสมัยนะ
นะ อ่า อันนี้เรายังไม่ดูมาตราเท่าไหร่ห้าสิบสาม
อ่าใช่
มาตราโน่นมาตรานี้นะ
ครับ
ที่เราเคยอธิบายมาเป็นพักใหญ่ๆแล้วนะ นี่คือเรื่องของพรบ กู้เงินห้าแสนล้าน
อืม
แต่ว่าถ้าเพื่อไทยไม่ทำเรื่องนี้เนี่ยคุณหนุ่มเจ๊ง
ครับ
คะแนนนิยมเนี่ยมันจะ อันนี้แหละ
ครับ
และเพื่อไทยจะเอายังไง จะเดินหน้าก็ลำบากนะ
ถอย ถอยก็ไม่ได้นะไปลงหาชาวบ้านชาวบ้านก็ถามนายกเมื่อไหร่จะได้เงินดิจิตอลจะได้เงินดิจิตอลนายก
กลับไม่ได้
<laughs> ไปต่อก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้โอ
ไปไม่ถึง กลับไม่ได้ไปไม่ถึงใช่หรือไม่
้ ก็ต้องให้สภา ทางออกอยู่ที่สภานี่แหละ
เขาต้องหาทางลงถ้าจะลงอะนะ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่ายังไงเขาจะดัน
อืม
คือไม่งั้นมันจะเสียหาย เสียความเป็นเพื่อไทยอะคิดใหญ่ทำเป็นอะ
คือถ้ากฎหมายนี้ไม่ผ่านเข้าสภาไม่ผ่านนะ คุณเศรษฐานี่อาจจะอยู่ลำบากเลยนะพี่สำราญ
นี่นี่ไงนี่ไงที่มันจะโยงว่านายกหญิงคนที่สองอ่ะ นี่แหละมันชี้เป็นชี้ตายคุณเศรษฐาด้วยนะ
ใช่
นะต่อไปอีกสักเรื่องหนึ่งอีกสองเรื่อง
อ่ะ พรบนิรโทษกรรมวัดกึ๋นวัดใจเพื่อไทยโอ้โหนี่ก็
โอ้โห
สุด
เป็นไง
เป็นจังหวะเป็นลีลาต้องเรียนนะท่านผู้ชมครับว่าร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยถูกเสนอโดยพรรคก้าวไกลนะเสร็จแล้วมีพ่วงเรื่องหนึ่งในสองสัปดาห์ที่แล้วที่เราให้ดู
ใช่
เพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยท่าทีเพื่อไทยคุณ ประธานวิปอดิศรเพียงเกตเป่าแคเนี่ยนะก็ยืนยันบอกว่าโอ้ยอย่าเอามาเยอะเอามาเฉพาะที่ทำได้พอได้ยินนิรโทษกรรมนี่เพื่อไทยเขาแสลงอยู่แล้วมันเป็นของแสลง
นี่นะคือก้าวไกลนี่เขารุกไปแล้ว
อ่า
เขาทั้งโดนด่าทั้งโดนชม
ครับ
นะไปพบหลวงปู่ไปพบใครต่อใครพบอาจารย์วิชามหาคุณ
ครับ ครับ
มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยท้วงติงโน่นนี่นั่นนะแต่ในเชิงการเมืองเนี่ยเขาถือว่าเขาตีกินไปแล้ว
ครับ อืม
นะ เศรษฐาทวีสินนายกที่พูดที่เขาใหญ่
ครับ ครับ
นะคล้ายๆว่าผมยังไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยมัวแต่ไปแก้ปัญหาปากท้องอยู่มัวแต่ไปแก้ไขพรบสะอาดอยู่นะ
อ่า
รักษาความสะอาดอะไรเนี่ยนะอากาศสะอาด
ครับ อ่า
เออนะ คุณบอยสรวงศ์เทียนทองนะ
ครับ
ซึ่งก็พูดก่อนหน้านี้เนี่ยมันชวนให้ตีความว่า วันก่อนโน้นผมอ่านแล้วสับสนเป็นยังไง
อืม
ไปชัดเจนที่เขาใหญ่นะ ตีความได้ว่าต้องตีความอีกนะ
อ่า
นะบอกว่า จะเสนอญัตติ
ครับ
ตั้งกรรมาธิการวิสามัญ มาศึกษาก่อนคุณหนุ่ม
อืม อืม
เหมือนกรรมาธิการศึกษาปัญหาภาคใต้อย่างเนี้ย
อ่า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 
สามเดือน
ครับ
อะไรประมาณนี้นะ
โอ้โห
ก็เลยถูกโจมตีเป็นการซื้อเวลา
ครับ รวมไทยสร้างชาติพรรคร่วม
พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยรวมไทยสร้างชาติ กับบางพรรคนี่
ครับ
เขาจะให้ปล่อยฟรีสสเสนอเลยนะ
อ๋อ
เสนอ
ให้ไปออกแบบให้ไปดูซิอาจจะมีร่างขึ้นมาแล้วก็มาเสนอเพราะว่าคุณถาวรเสนียมอยู่ที่นี่นะรวมไทยสร้างชาตินะ
นะ อ่า ใช่สาวคุณถาวรให้สัมภาษณ์ชัดเจน
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งนี่ก็พูดบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทิ้งนะ
อืม
แต่ว่ามันต้องมีข้อสรุปข้อยุติที่ดีแล้วก็
หาทางออกให้แฟนคลับคนรุ่นใหม่หน่อย
แล้วก็พาดพิงถึงพรบสุดซอยนะ
อ่า
บอกว่าก็ดีนะแต่ต้องเอามารีไว้ใหม่เอามาทำใหม่ปรับปรุง
ครับ
แนวโน้มนะ
ผ่านไหม
แนวโน้มหนึ่งตั้ง ยังไม่เข้า
ครับ
ถ้าของก้าวไกลเข้าก็คว่ำ
อืม
แล้วตั้งญัตติกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ
หรือไม่อาจจะผ่าน แบบทุลักทุเลอะไรกันแล้วแต่
แต่ต้องไม่มีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
แต่ต้องไม่มีหนึ่งหนึ่งสองส่วนใหญ่นะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือพรรคร่วมเนี่ยเขาเขาไม่คัดค้านหรอกเป็นสัญญาณที่ดีแต่ต้องไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง
คือถ้า คือถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองนี่ผมว่า จะมีม็อบ
อ่าแน่นอนมีแน่นอน
คือมีคนตอนนี้เริ่ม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 ก่อวอร์ดกันแล้ว
ใช่ใช่นะ
ส่งสัญญาณถึงรัฐบาล
อันนี้ก็อยู่ที่ก้าวไกลด้วย
ครับ
นะ ว่าควรจะล้มโต๊ะ
ก้าวไกลเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองก็จะมีม็อบ
อ่าต่อไปจบยัง
<laughs> อ้าวถัดไป
จบยัง
นะฮะ
มีอีกสักลูกไหม
อืม
หรือถ้าอภิปรายนี่นี่ดอกสุดท้าย
อ่านี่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 
อภิปราย
นี่จะเชือดเลยเหรอเขาทำงานยังไม่ถึงปีพี่สำราญ
แต่กฎหมายไม่ได้ห้ามนะ
อ๋อ
นี่คุณสมัยที่สองแล้ว ถ้าฝ่ายค้านใช้สิทธิ์อภิปรายเป็นรายบุคคลก็ได้
อ่า ครับ ครับ
ทั้งคณะก็ได้
พลเอกประยุทธ์ก็เคยโดนมาแล้ว
หรือสสบอกเอาเบาๆก่อน
อืม
นะอภิปรายทั่วไปแบบ ไม่ลงมติ
ไม่ลงมติ
สวก็ใช้บริการตรงนี้ได้นะ
อ่า
อันนี้นะนี่ก็เป็นระเบิดอีกลูกหนึ่งนะ
ครับ
นะอภิปรายทั่วไปอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ถือเป็นการ อะไรตรวจสอบที่รุนแรงที่สุด
อืม อืม
ตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ต่อไปจบ
นี่
นี่นะ
แก้พรบออกเสียงประชามติโอ้โห
โอ้มีอีกลูกอีกแถม อันนี้เราเสนอไปแล้วนะ
ครับ
รัฐบาลยังลังเลอยู่นะแต่แก้ไม่แก้
อืม ครับ
นี่ไอ้พรบประชามติ นี่กี่ลูกแล้วระเบิดเนี่ยหลุมขวากเลยจบไหม
โอ้เยอะมากเลยเนี่ยห้าแล้วมั้ง
มีอีกไหม
ห้าลูก
นี่นะ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ที่กึ๋นของวิปด้วยนะ
ครับ
อดิศรเพียงเกตนี่หมดเวลาเป่าแคนแล้วนะพี่อดิศรนะต่อไปต้องเป่ามน
จะเอายังไงต่อจะไปต่อไหม
นะ เออ นี่แหละกรรมาธิการนี่คุณสลัน
ครับ
นะใครต่อใครที่อยู่ในวิปนี่ต้องทำงานหมดเวลาโปรแล้วหมดเวลานั่งชิวๆแล้ว
ครับ
ต้องทำจริง
อืม
นี่คือหลุมขวากและกับระเบิด
อืม
อย่าประมาทนะคุณหนุ่ม
อะไรน่ากลัวสุด
อะ
อะไรน่ากลัวสุด
ผมว่าผมจับตาไปที่พรบห้าแสนล้าน <laughs> คุณล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะโอเค
นะแต่ผมกังวลเรื่องนิรโทษนิดนึงแต่ผมเข้าใจว่ารัฐบาลยังมีช่วงมีเวลาที่จะยื้อแล้วก็ตัวที่สส
เออ
รวมไทยสร้างชาติที่ออกประกบเนี่ยมันยังพอมีทางให้ได้ไปบ้าง ถ้าเกิดว่าดันหนึ่งหนึ่งสองไปเนี่ย
ก็ ห้าแสนล้านเนี่ยโทษเนี่ยร้อนที่สุด
ครับ
สองเรื่องนี้นะ
ครับ เอาละฮะ
ก็อยู่ที่รัฐบาลจะจริงใจแล้วแก้ปัญหาได้อย่าง โดนใจประชาชนหรือไม่
ครับ